หาดบางแสนนะ นี่เราจะมาเดินบางแสนตอนยามค่ำคืนเป็นยังไงนะบรรยากาศ ตอนนี้ก็มีร้านขายของมีเขาก็ปิดบางร้านแล้วนะแต่บางร้านก็ยังเปิดอยู่นะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูตรงชายทะเลว่าเป็นไงเนี่ยก็จะมีคนมานั่ง แคมปิ้งปิกนิกกินกันนะ นี่ ตอนนี้ เต็นท์ก็หุบร่มนะ เพราะว่าไม่มีแดด มาดู มาดูชาย ทะเลยามค่ำคืนนะ อือโอ้ย มีคนออกมาเล่นน้ำอยู่คน ดูนะ เราเดินสำรวจดูนะ น้ำใสอยู่นะ โอ้น้ำใสเลยนะนี่ขนาดกลางคืนนะเนี่ย เนี่ยน้ำใสมากนะ เนี่ย ก็ยังมีเด็กน้อยมาเล่น ทรายอยู่พ่อแม่พามานะ ตรงนี้จะเป็นเตียงผ้าใบนะ ที่พ่อค้าแม่ค้าเขามากางปักไว้เป็นโซนที่เขาจัดไว้ให้นะ ถ้ากลางวัน เขาก็จะกางร่มนะกันแดดแต่กลางคืนเขาจะหุบร่มหมดแต่เตียงผ้าใบยังอยู่เต็มนะ ก็เลือกนั่งกันเต็มที่นะ มีคนมาถ่ายรูปกลางน้ำด้วย ดูหาดทรายตรงนี้เนี่ยน้ำใสนะใสมากทีเดียวเลย เนี่ย ใสนะ เราจะเดินเลาะไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้เรายังไม่มีที่นอนนะเดี๋ยวเราจะหาที่นอนที่จอดนอนกันนะ ไม่รู้จอดนอนตรงไหนนะ ลองเดินลงไปนะ แล้วก็น้ำมันใสจริงโอ้ใสจริงๆเนี่ยเนี่ย เนี่ยใสมากนะแต่น้ำก็เย็นอยู่นะ เนี่ยมันคือคลื่นนะ ใสมากเลยเห็นเท้าอยู่เลย เราจะเดินไปที่สัน ว่ามันลึกขนาดไหนเนี่ย อ๋อไม่ลึกนะเพราะว่า มันมีสันทรายตรงนี้อยู่นะ โอ้นี่เป็นร่องทราย นี่ไม่ลึกตรงนี้ก็มีไฟสว่างนะ น่าจะสว่างเมื่อคืน นี่เราสามารถมาเดินได้นะเนี่ยอยู่ห่างจากฝั่งสิบห้าหกเมตรนะ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นสันนะ สันเนินก็ไม่น่ากลัว แต่คลื่นมันก็มาเป็นละลอกละลอกนะ โอ้บรรยากาศยามค่ำคืนบางแสนก็แปลกตาไปแบบนึงนะถ้าปกติกลางวันนี่คนแน่นเลยนะพรุ่งนี้น่าจะเยอะนะฮะ พรุ่งนี้วันเสาร์อาทิตย์ น้ำ ใสเจ๋วเลย บางแสนช่วงนี้ไม่มีปลาเลยนะเห็นมีปลาเห็นป่ะ ปลาอะไรเนี่ย ที่เป็นเสือ โอ้โหนี่ ขึ้นมาเป็นละลอกเลย อือ อือ มันเงียบใหญ่เลย อืม คลื่นอย่างน้ำละลอก นี่มีคนไปก่อน โซนนี้จะเป็นทางเป็นทรายนะ แต่ตรงกลางนี่เป็น เขาปลูกกระเบื้องเนี่ย ยาวไปกิโลนะเนี่ยไปสุดเลยนะเดี๋ยวเราจะลองเดินไปสุดด้วยว่ามีอะไรบ้างนะ มันก็มีคนปั่นจักรยานอยู่นะ เส้นนี้กว้างนะ ก็ดูแล้วก็น่าจะเจ็ดแปดเมตรอะ ใช้ได้เลย ก็มีคนเล่นโรลเลอร์สเก็ตด้วย อากาศตอนนี้เย็นสบายนะ น่าเดินนะ เนี่ย แบบสบายๆเลยเพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิก็น่าจะต่ำกว่า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามองศานะ สบายๆตอนนี้ร้านค้าก็มีหลายอย่างมีไก่ด้วยนะมีส้มตำ ก็ยังขายตลอดน่าจะขายกันตลอดทั้งคืนเลยมั้งเนี่ยท่าทางถ้ายังมีคนเดินนะ เนี่ย ก็ยังมีคนเดินป่าปลายนะแม่ค้าก็ยังเปิดอยู่นะ เนี่ยไก่ย่างไก่อะไรก็น่ากินอยู่นะ มีร้านอาหารตามสั่งด้วย ดูแล้วโอเคเลยนะเนี่ย โอ้ยังมีคนจุดพลุเล่นอยู่เนี่ย จุดพลุ เล่น อ๋อเนี่ย คนก็จะมานั่งกินกันปิกนิกกัน ตรงนี้นะ โอ้นี่เป็น น่าจะเป็นโป๊ะท่าเรือนะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูว่าเป็นไง เนี่ย เข้าไปดูดิว่าเป็นยังไง โอ้โหก็ทำเป็นโป๊ะออกแล้วกลางทะเลนะ นี่ นี่เด็กๆยังเล่นน้ำอยู่เนี่ย โอ้โหดึกป่านนี้เด็กๆพวกนี้สุดๆ ตรงนี้เขาทำออกมาลึกเลยนะ ออกมาจากฝั่งก็ประมาณเกือบ เกือบเกือบยี่สิบเมตรอ่ะเนี่ยตอนนี้เริ่มกระเพื่อมนะแต่คนก็มีคนมาถ่ายรูปอะไรเยอะอยู่นะ เนี่ยกระเพื่อมนะ เนี่ย ฝั่งนู้นนะเดินเขาออกมา ออกมาดู โอ้โห นี่หาดบางแสนยาวนู่นนะ ยาวสุดลูกหูลูกตายาวไปถึงนู่นหาดวอนนู่นไกลมาก เนี่ย ก็มีคน มากันเยอะเหมือนกัน อันนี้สุดอยู่ตรงนี้นะสุดตรงนี้น่าจะลึกนะน่าจะลึกหลายเมตรอยู่ แต่โป๊ะตรงนี้มันเป็น เหมือนทุ่นนะ สารนั่นเลยเนี่ย เสียงดังออดแอดเลยนะ แต่น่าจะรับน้ำหนักคนหลายๆคนอยู่นะ อืม น่าจะเป็นจุดที่เขา ให้นักท่องเที่ยวเดินออกมา กลางทะเลได้เนี่ยมาถ่ายรูปฮะมาเช็คอินประมาณนั้น เปิดไฟสว่างไสวนะปลอดภัยอ่ะดูแล้วน่าปลอดภัยดูน้ำตรงนี้ใสมากนะเห็นขุมทรายเลยเห็นพื้นทราย อันนี้ลึก เกือบสองสามเมตรอันนี้แต่ว่าเห็นพื้นทราย เพราะดูแล้วถ้า น้ำ หาดบางแสน ช่วงนี้ใสนะน้ำใสมาก ใสมากน่าเล่นนะ น่าเล่นไม่น่าเล่นเด็กๆยังป่านนี้ยังเล่นอยู่เลย ดึกๆแล้ว ยังออกมาเล่นน้ำเลยเด็กๆ สนุกสนานนะ ทุ่มกว่าแล้วยังเล่นน้ำอยู่เลยเด็กๆ มีเจ้าหมาอยู่ ดูคนมานั่งปิกนิกกันเต็มเลยนะ เป็นกลุ่มๆนะทั้งปูสาดปูเสื่อมีเก้าอี้ปิกนิก บรรยากาศใช้ได้เนี่ย ช่วงนี้ต้นมะพร้าวใบเยอะนะเนี่ยกลางวันน่าจะไม่ร้อนเท่าไหร่นะเพราะว่าได้ร่มเงาจากต้นมะพร้าวเยอะ ตอนนี้เราเดินมาเกือบจะสุด หาดแล้วนะเนี่ยเราเดินขึ้นไปทางเหนือนะ ตรงใต้นี่ยาวจากนู่นมานะเป็นกิโลเลยนะ เราจะเดินไปเรื่อยเดินให้สุดนะ อันนี้ที่เราเดินเดินมานี่ ริมชายหาดนี่ก็มีคน นั่งปิกนิกกัน เยอะเลยนะ เนี่ย เต็มเลยนะเป็นกลุ่มๆนะ เขาจะเอาเก้าอี้แคมปิ้ง เนี่ยมาวางตั้งกินกันสนุกสนานนะ ส่วนพ่อค้าแม่ค้าก็ยังขายกันอยู่นะ ตอนนี้เราเดินมาไกลพอสมควรแล้วนะแต่ว่าก็ยังไม่สุดนะ แต่ก็คงไปไม่สุดฮะแล้วก็คงจะเดินกลับดีกว่าเพราะว่ามันไกล โอ้นี่เขา เรือกล้วยนะเนี่ยเรืออะไรเนี่ย อันนี้เขาเอากลับนะ พรุ่งนี้เช้ามาใหม่นะ เดี๋ยวเดินย้อนกลับไปใหม่อันนี้เราเดินกันมาเกือบกิโลกว่าแล้วมั้งเนี่ยจากนู่นมา แต่ยังเหลือระยะทางอีกประมาณเป็นกิโลนะน่าจะครึ่งหนึ่งที่เราอยู่ตรงนี้ เนี่ยไปนู่นเลยนะ ไปไกลเลย เราจะย้อนกลับไปเนี่ย เดี๋ยว เด็กๆนี่เขาขนเรือกลับแล้วเนี่ย เรือกล้วย พรุ่งนี้เช้าว่ากันใหม่นะ กลางคืนก็เข้าอู่ก่อน